เดินมาดีๆเร็วปนาไม่ให้เดินสุดขาเลย
สวัสดีค่ะพบกับพวกเราช่องพลายพี่เบนซ์ family นะคะ
เดี๋ยวสอนขาเนาะลืมนี่ตะกอกระชูข้างนี้
วันนี้ก็อาบน้ำนะคะ
มา
ทีนี้ป้านาก็จะได้กลับบ้านแล้วนะคะ
ชิดมามาชิดมา จะกินอย่างเดียวสายตามองแต่ปนาเลย
นู่นนะคะ
จะเอาอะไรเนี่ยป้าไม่มีให้กินแล้ว
จะเดินไปหาแต่ป้านานะคะ
ป้าไม่มีให้กิน
เนี่ยหมดแล้ว
ป้านามีช็อกโกแลตมีซาลาเปามาให้นะคะ
แล้ว ปนาซื้อซาลาเปามาให้อีกเบนชิดมาเร็วเชื่อมาเบน
ลองหาป้านาอย่างเดียวเลยนะคะ
ชิดมา ถอย โยนแล้วปนามาโดนโยนเหมือนพี่ตาเลยนั่งลงนั่งลงไม่ได้เร็วให้ปนาถ่ายรูปก่อนนั่งลง
ป้านานอนอยู่พี่เบนโยน
นั่งลง นั่งลงได้ยินไหมพูดเสียงค่อยก็ไม่ได้ยินอีกหูตึงเหมือนกันเลยทางช้างคน
นี่นะคะเดี๋ยวจะส่งป้านากลับบ้านนะคะ
action ขาสวยๆ นิ่ง เอานิ่ง นิ่งนิ่ง ไปเอาน้องนั่นนะ นิ่งไม่รู้นิ่งได้ทุกวันนี้เนี่ยโอ้ยเมื่อยแล้วเอาลงแล้วโอ้ยขาลงแล้วโอ้ย
โอ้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 สไลด์มาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอ้าปากอ้าปาก
โอ้ยขาลงแล้วเป็นของดีโอ้ยสไลด์ไปแล้วนู่น ค่อย อาปากบนสูงอาปาก
อ้าปาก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 
ค่อย
อย่าโยนรู้ไหมเดี๋ยวเขาก็ให้กิน
ไม่ได้ไม่ทันใจขนาดนั้น
พี่เบนโยนป้านา <laughs> เมื่อเช้าป้านาบอกว่ากำลังฝัน ป้านาตื่นจากฝันเลยพี่เบนโยน นี่วันนี้ให้ป้านามีโชคมีลาภก้อนใหญ่เด้อพี่เบน ป้านาบอกว่าไม่ขอ
ไม่ขอ
<laughs> ไม่ขอ
ไม่ได้จะได้ไม่โอด
มาจับมือจับมือ
จับมือก่อนตบตี
ไม่ขอ
จับมือ
ย่องจับมือดีๆค่อยๆเด้อจับมือเปิดมือปนาเด้อ
จับมือจับมือ จับมือจับมือกันจับ
นี
ค่อย
มือกัน่จับมือกัน
นะคะ
ตบตี
ป้านาบอกว่าไม่ขอแล้วนะคะ
ตบตีเด้อ จับมือไว้จับมือจับไว้เลยจับ
แต่ว่าขอให้ป้านามีโชคใหญ่นะคะ
เฮ้ย จับมือก่อนไม่ให้กินแล้วไม่ได้กินเด้อ เฮ้ยเป่าทำไม เป่าให้โชควะ
นั่งนั่งนั่งรอนั่งรอเหลืออีกหวีหนึ่งกินให้หมด
นิ่งนิ่ง
เดี๋ยวป้านาเอากล้วยมาป้อนนะคะป้านาป้อนช็อกโกแลตไปแล้วเมื่อเช้า
เอา เรื่องแม่มัดไหมตานี่หาแต่ของกิน
อาปากไม่เอาอาปากอาปากอาปาก
อาปากบนอาปากอาปาก ค่อย
ยัดให้เป็นหวีเลย
บนสูงอาปากไปดิ เนี่ย ตอนเล็กๆตรงนี้ดำนะมันขาวเอง เนี่ยดำหมดเลยกระดาน นี่เนี่ยดำขาวหมดพูดกินโดนอะไรมาเออนี่
ขาวเลยน่ะ กระดานขาว
นิ่งไปกินอะไรมากินไผ่ปักบ่วะ
กินไผ่มาเมื่อกี้นี่ไงกินไผ่
ไม่ใช่นานแล้วครับ นานแล้วอย่างนี้ ปักหมดเลย บน กระดานดำ ทำไมถึงขาว ไม่มีสักจุดเลยได้สีดำหายหมดเหลือข้างใน ตอนซื้อมาในดำเนี่ย ตอนเล็กๆดำ
นอนป้านอนไม่ตื่นสักทีเฟี้ยงเลยใช่ไหม
<laughs> ป้านานอนสบายอากาศดีนะคะป้านานอน
ป้าไม่ตื่นสักทีเลยเฟี้ยงเลยใช่ไหม
นี่มันต่ำ
กลางคืนก็ร้องแฉ
โอ้กินเอานี่ เอาหมูไปนะ ดูน้ำมันตัน นี่รูน้ำมัน ปวด
พอเขาไม่ให้เมื่อคืนนี้นอน
นอนไหม
นอนนอน
ว่าจะปนาไม่เห็นนอน
ร้องร้องขอแล้วป้าไม่ลุกป้าไปเข้าห้องน้ำไงแล้วป้าก็มานอนแล้วป้าไม่เอาให้
ครับ นิ่ง
นี่นะคะ
ร้องอยู่สามรอบ
นอนนะคะเมื่อคืนนอน
ก็เลยนอน
คืน
นอนประมาณตอนตี 5มั้ง ตี 4หรือตี
ปนาไม่
5นี่แหละ
เห็นนอนกลางวันเพราะมาวันแรกผมนอนตรงนี้
เมื่อเช้าหนูตื่นมาประมาณ6 โมงได้ยินเสียงรถหนูถึงตื่น
นั่นแหละก็นอนประมาณตี 5นี่แหละ
หนู เข็น รถออกไปแล้ว
ปนาเห็นใช่ไหมว่าจะไม่เห็น
เพราะว่าป้าเข้าห้องน้ำมาแล้วป้าก็มานอนแล้วเขาก็ขอ
บางวัน วันนั้นนอนละเมอ ปิ้วปิ้วผมเลี้ยงมา20 ปีผมกำลังเห็นช้างผมละเมอเสียงนี้ ไม่เคยเห็น เสียงมันเหมือน ผมว่า
ป้าเข้ามุ้งแล้วป้าก็เลยไม่ออกมาเอาให้เดี๋ยวยุงไง
เอ้า ช้างนี่มันเล่นอะไรมันเล่นกลบ่ลุกขึ้นมาดูจากเต็นท์กันเรานอนเฝ้าทุกคืนเนาะ พุ่มนอนละเมอเสียงนี้ทำไมเสียงอย่างนี้ พอเลี้ยงมาก็อยู่ด้วยกันใกล้ชิดอย่างนี้ตลอดไม่เคยได้ยินกำลังได้ยิน2 รอบ 3 รอบเลย
นิ่งเลยนิ่งเลยพี่เบน
นี่เล็บยาวดูนี่
หมดของกินแล้ว
ถูกใจผมนี่มาอยู่บ้านเล็บยาวแต่ก่อนเล็บแค่นี้เดิน ขามันหนา มึนด้วยมันมึนด้วยพูดไม่รู้เรื่อง กินอย่างเดียว
เดี๋ยวก็ขอ
มึน
เดี๋ยวก็ขออีกคดีนั้นนะ
นี่ก็ขอเนี่ยกับผมเนี่ยขอจะทำอย่างนี้ มัดเอาไว้ไม่กล้าร้องจับเป่าลม พอร้องเราดุเป่าลมเอา แสดงว่าหิวจัดแล้วอดใจไม่ไหวแล้วหิวมากบังคับแล้ว งาเป็นรอยหมดแล้ว มัดนี่ฮึ ไอ้ที่ไปเป็นหันวารอนี่มัดนี่ตะบุมักเรียนเสือเลย กระตอนเดี๋ยวพี่ตะบุจะกระตอนเด้อกระตอนตรงก็ดิกองตรง กองตรง คอยตรงเรือเรานี่ อัดลมหักกันมาบนเรือไป ยังไปต้มแล้วนี่ เอา ดันจับนี่ ชอบไปดันกุด ไปลุกเลยดิลุก เอานิ่ง ลุกนั่งดีๆไอเอาเป็น ยกสองขาขึ้นให้ดูก่อนยกสองขาขึ้นวันทุกทียกขึ้นสูง
โยกอีกแล้วโยกอีกแล้ว
โอ้ยสังกะสีถอยถอยปะถอยเดี๋ยวมันโดนสังกะสีงวงขา
สังกะสีบึเต
มานี่มานี่ทันไทยมันจะมา
อึดเรื่องอึดราวทดแล้ว
ฮะ ยกสองขาขึ้นเร็ววันทุกทียกขึ้นสูง ยกขึ้น
เดี๋ยวป้านาก็จะได้เดินทางกลับบ้านแล้วนะคะแม่แม่จ๋า
สูงสูงดีๆสายตามองแต่ปนา สูงสูงโอ้ยจับนมหน่อย นิ้ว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  ยกก็ดีมันอ้วนยกไม่ได้นานเหมือนแต่ก่อนนะยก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  ไม่กล้าลงทับคนด้วย ผมยกไม่ขึ้นสูงนี่พี่เบนนี่อ้วน
เดินไปอีกแล้วไป
ถอยมานี่
จะไปโยกหัวหาป้านาอีกแล้วนะ
ไอ้รู้ด้วยแต่มีคนให้ท้าย
<laughs> ป้านานั่ง
เรียกไม่ฟัง
พี่เบนจะโยกหัว
อันนี้ป้านายังทำอย่างนี้ได้นะถ้าพี่แนนนะผมว่าเกาะไม่ได้เลยนี่ เขาว่าเลยนะห้ามเจาะเป็นอะไรก็เป็นไปเขาว่าอย่างนี้ ให้ป้านาเขามันมานเด้อ
นี่
มานทั้งงานทั้งเงิน เข้าใจไหมหูนี่พี่เบนจะได้กินของอร่อยอร่อยวันหลังอีกได้กินเมลอนอีกได้ยินไหม ได้ยินไหม
ขอบคุณป้านามากๆเลยนะคะที่มาเยี่ยมเยียนนะคะแล้วก็มานอนแล้วก็
ขอบคุณที่กำลังใจ
<laughs> มาหินอ่อนนะคะที่นั่ง
ให้โต๊ะมาหินอ่อนกับที่ล้างจานเราอีก
มาหินอ่อนแล้วก็ซิงค์ล้างจานขอบคุณป้านานะคะ
ผมไม่รู้จะอะไรแทนแล้ว
ขอให้ป้านาโชคดีนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันเพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
คืนแล้วบนหนู ฮะน้ำลายกินปนากับล้างแล้ว